สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิววิทยุดีๆอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเป็น Sony นะครับ Sony รุ่นก็คือ ICF 5500W 5500W เนี่ยนะครับ ตัวนี้พิเศษก็คือมันจะมีรับได้3ย่าน3ย่านความถี่นะครับ3แบนด์นั่นเองนะครับ เรามาลองดูด้านบนกันนะครับ อันนี้นะครับ ส่วนด้านบนนี้ตัวนี้จะเป็นเสาอากาศนะครับ ตัวนี้ นะครับ เสาอากาศมันเป็น pop-up นะครับ สามารถดึงได้นะครับ ก็ดึงสุดก็ยาวก็ประมาณเกือบเมตรนะครับ ประมาณ 90 เซนอะไรประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิด power นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตั้งเวลา รุ่นนี้มีตั้งเวลาได้นะครับ เวลาเราหมุนตั้งเวลา มันก็จะโชว์ตรงนี้ด้วยนะ timer set นะครับ ตั้งเวลาได้สูงสุดก็คือ 60 นาทีหรือ 1 ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ สมมติว่าเวลาเราตั้งเวลานะครับ มันตอนมันทำงานอยู่จะได้ยินเสียงลานมันเดินนะครับ เดินติ๊ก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 อะไรเบาๆนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นsquelch ก็คือ เปรียบเสมือนก็คือ น่าจะ muting ของวิทยุนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ AFC ของวิทยุนะครับ on off อะไรเงี้ยนะครับ รุ่นนี้มีสายสะพายด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับหิ้วสะพายได้ขนาดกระทัดรัดนะครับ ดูรูปทรงสวยงามนะครับ ตัวนี้ เป็นรุ่นที่ ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ตัวนี้คนนิยม ข้อดีของมันคือรับชัดเจนมากนะครับ ทั้ง 3 แบนด์นะครับ ทั้งวิทยุ FM AM แล้วก็เป็นวิทยุสื่อสารวอนะครับ ก็คือรับได้ดีรับได้ชัด ทั้ง 3 แบนด์เลยนะครับ อันนี้เป็นข้อเด่นเลยของตัวนี้ ซึ่งจะหายากนะครับ วิทยุที่รับชัดเจนมากๆ แล้วก็ได้ทั้ง 3 ระบบเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เท่าที่เจอก็คือถ้าเป็น AM FM ก็ถ้า FM ชัด AM ไม่ชัด AM ชัด FM ไม่ชัด หายากมากๆนะครับ ที่ว่าจะมันจะชัดทั้งทุกแบรนด์นะครับที่มีอยู่นะครับ แต่ตัวนี้ทำได้นะครับ รุ่นตัวนี้เขาเรียก PSB นะ PSB ก็คือเหมือนว่าPublic Service Band ก็เปรียบเสมือนเป็นวิทยุสื่อสารนะครับ ตัวนี้ ไอ้หน้าตาแบบนี้มันก็มีอยู่หลายรุ่นเหมือนกันนะครับ บางรุ่นก็ จะเป็นรับคลื่นสั้นได้นะครับ ตัวนี้รับไอ้ วิทยุเรืออะไรพวกนั้นนะครับ ประมาณนั้น แต่ตัวเนี้ยมัน รับวอก็คือมันจะมีออกมาทำมา 2-3 รุ่นนะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ ปุ่มตัวนี้นะครับเป็น loudness นะครับ เพิ่มเสียงเบสแล้วก็อันนี้ ไฟนะครับ ไฟหน้าปัดนะครับ กดดูไฟอะไรเงี้ย เพราะว่า ตัวนี้มันจะไม่ ไฟจะไม่ติดตลอดเวลานะครับ เพื่อ save แบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ มันสามารถใช้ถ่านแบตเตอรี่ได้นะครับ แล้วก็ ใช้หม้อแปลงอะแดปเตอร์นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูการ เชื่อมต่อนะครับ สำหรับปุ่มนี้ก็คือ เบสนะครับ เพิ่มเบส อันนี้ก็คือเสียงแหลมนะครับ แยกกัน เบสแหลมนะครับ เสียงทุ้มเสียงแหลมนะครับ ตัวนี้เป็น volume นะครับ volume แบบสไลด์เลื่อนนะครับ ตัวนี้ นะครับ สำหรับโซนี่นะครับที่ผมผ่านมาทุกตัวนะครับ ก็คือเสียงมันจะแหลมปี๊ดๆเลยนะครับ ตัวนี้มีข้อดีก็คือมันจะมี volume เบสให้นะครับ บางตัวถ้าไม่มี volume เบสเนี่ยนะครับ ตัวเนี้ย แล้วก็ไม่มี loudness ช่วยนะครับ ของโซนี่นี่เสียงจะแหลมปี๊ดๆเลยนะครับ ฟังแล้วหนวกหูเลยนะครับ ทุกรุ่นเนี่ยนะครับ ทุกตัวเลยนะครับไอเรื่องชัดไม่ชัดไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้หมายถึงว่าคุณภาพในการรับฟังนะครับ มันจะไม่นุ่มนวลเหมือนทางยุโรปทางอเมริกาอะไรพวกนี้นะครับ แต่ตัวเนี้ยมันจะมีตัวนี้ชดเชยมา ซึ่งนับว่าเป็นการออกแบบที่ชดเชยส่วนข้อด้อย ด้านนั้นไปของโซนี่นะครับ นับว่าการออกแบบที่ดีมากนะครับ อันนี้ใส่ใจถึงคุณภาพการรับฟังด้วย หมายถึงว่า คุณภาพเสียงนะครับ นอกจากว่ารับชัดแล้วนะครับ ก็รับฟังเพราะอีกต่างหากนะครับ ตัวนี้ อันนี้มันจะเขียนว่า 3 band receiver นะครับ ก็คือ 3 band นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็คืออันนี้เป็น VU meter นะครับ ตัวนี้มันแสดง 2 สถานะนะครับ ก็คือโชว์ว่าแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ใช้ไป เหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็น tuning นะครับ เป็น tuning เวลาเลื่อนตรงสถานีอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะมีบอกสถานะ 2 อย่างนะครับ ตัวนี้ อันนี้ สำหรับย่านความถี่นะครับ PSB นะครับ มันเขียนว่า 147 เมกะเฮิรตซ์นะครับ เริ่ม 147 นะครับ ลองเลื่อนดูว่ามันสุดนี่ความถี่เท่าไหร่นะครับ มันถึง 174 นะครับ ความถี่ของย่านวิทยุสื่อสารนะครับ ตัวนี้ นะครับ แต่ ในความเป็นจริงก็คือ โดยทั่วไปก็คือย่านวิทยุสื่อสารมันอยู่ที่ สำหรับวอดำนะครับ มันอยู่ที่136มั้งนะครับ134หรือ136เนี่ยนะครับจนถึง174นะครับ ส่วนตรงนี้เป็น FM นะครับ ส่วนนี้เป็น PSB ก็คือวิทยุสื่อสารนะครับเขาจะเขียนว่า PSB นะครับตัวนี้ นะ ส่วนตัวนี้เป็นย่าน FM ก็คือ88ถึง108ธรรมดานะครับเนี่ยเวลาเราเลื่อนเราก็เลื่อนแบบนี้นะครับ ไอตัวเลขมันก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ข้อควรระวังคือ เวลาเราสุดห้ามฝืนเด็ดขาดนะครับรุ่นนี้แตกหักง่ายมากนะครับคือถ้าฝืนนี่ มันจะเฟืองข้างในแตกเลยแตกแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนนะครับ ซ่อมยากมากนะครับงั้น ข้อควรระวังตรงนี้นะครับอันนี้ผมก็แนะนำไว้นะครับตัวนี้เป็นความรู้สำหรับคนที่เล่นรุ่นนี้นะครับ เวลาเราหมุนไปนะครับเวลาสุดเนี่ยต้องระวังอย่างมากเลยนะครับอันนี้ไม่ควรให้เด็กเล่นเลยนะครับรุ่นนี้ พอเลื่อนไปนี่ถ้าเราไม่รู้นี่เลื่อนเลยไปนี่แตกหักเลยนะครับเสียเลย แล้วถ้าตัวนี้มันเสียนะครับมันไม่สามารถที่จะไอ้นี่ได้เลยนะหมายถึงว่าทุกย่านความถี่มันไม่สามารถเลื่อนรับฟังได้แล้วนะครับก็คือ เก็บตั้งโชว์อย่างเดียวเลยอันนี้คือเป็นข้อควรระวังของรุ่นนี้นะครับ เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้างตัวนี้ก็เป็นตัวเลื่อนสถานีนะครับ ตัวนี้เป็น selector เลือก band นะครับ band switch นะครับก็คือPSB ก็คือ WAL นะครับวิทยุสื่อสารแล้วก็ FM แล้วก็ AM นะครับ สำหรับส่วนนี้ จริงๆตัวนี้ มันก็ สำหรับใส่หูฟังนะครับหูฟังโมโนนะครับเล็กๆคล้ายๆหูฟังวิทยุแร่นะครับ ตัวนี้แต่ว่าอันนี้ไม่อยู่แล้วนะครับตัวนี้ ถัดมาฝั่งนี้นะครับตัวนี้ก็สำคัญอยู่นะครับ ฝั่งนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับ มันก็จะมีช่องต่อแบบนี้นะครับ ช่องต่อที่ว่านี้ก็คือเดี๋ยวดูก่อนนะครับ อันแรกก็คือเป็น เสียบหม้อแปลงอะแดปเตอร์นะครับตัวนี้นะครับหม้อแปลง 4.5 โวลต์นะครับห้ามเกินนะครับเพราะว่าถ้าเกินเนี่ย โอกาส พังเสียหายมีสูงมากนะครับเพราะว่า รุ่นนี้มันรับไฟเกินไม่มากไม่ได้นะครับจะพังใช้ 4.5 โวลต์นะครับ มี ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับขั้วมันไม่มีบอกนะครับอันนี้อันตรายมากถ้าต่อผิดขั้วนี่ก็พังเหมือนกันนะครับเข้าไฟนะครับ เห็นตุ่มแหลมๆด้านในใช่ไหมครับไอ้ตัวเนี้ยก็คือเป็นขั้วลบนะครับ ส่วนในด้านนอกนะครับตัวถังด้านนอกเป็นขั้วบวกนะครับอันนี้ก็คือ อันนี้ใครไม่ทราบก็ ดูไว้นะครับห้ามต่อผิดนะครับรุ่นนี้นะครับไฟ หมายถึงหม้อแปลงอะแดปเตอร์นะครับสำหรับตัวนี้เป็นหูฟังนะครับอันช่องที่2นี่เป็นหูฟังออกมาเป็นโมโนนะครับตัวนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเหมือนว่าป้อนเทปเข้าไปนะครับก็คือใช้เป็นขยายเสียงถัดมาเป็น AUX in นะครับก็คือ AUX นั่นเองนะครับแล้วก็ ตัวนี้ Multiplex out คือรุ่นนี้เป็นโมโนนะครับเวลาเราต้องการฟังสเตอริโอเราต้องเสียบจากนี้ไปเข้าวงจร Multiplex อีกทีนะครับสเตอริโอ Multiplex อีกทีหนึ่งมันถึงจะเป็นสเตอริโอนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับมีไฟออกด้วยไฟออกก็ไฟเข้าเท่าไหร่ก็ออกเท่านั้นนะครับเราสามารถเอาไปใช้งานอย่างอื่นได้นะครับ มาดูด้านหลังนะครับด้านหลังอันนี้เป็นต่อเสาอากาศนอกนะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับมันมีบอกว่าเป็นสายกาวกับ สายอากาศนะครับก็เวลาเราต่อเราก็ดูนะครับว่าขั้วไหนเป็นขั้วไหนนะครับอันนี้น่าจะเป็น75โอห์มมากกว่านะครับเพราะมันมีกาวกับมีสายอากาศนะครับ ด้านหลังก็จะเขียนอย่างนี้นะครับ ก็ดูให้หมดเลยนะครับ อันนี้เป็นที่ใส่ถ่านแบตเตอรี่นะครับตัวนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ใส่3ก้อนนะครับขนาดกลางนะครับตัวนี้ ด้านล่างนะครับ อันนี้ก็ดูครบแล้วนะครับ ครับท่านผู้ชมครับก็หลังจากที่ผมได้ แนะนำให้ดูนะครับก็ปุ่มสวิตช์ฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็รูปลักษณะมันนะครับโดยทั่วไปให้ดูแล้วนะครับ คราวนี้ก็มาทดสอบการใช้งานดูนะครับว่ามัน ชัดมากนะครับเดี๋ยวให้ดูว่าชัดเจนแบบไหนนะครับ ปุ่มนี้ก็คือ เสาอากาศนะครับมันมีเป็น pop-up เด้งขึ้นมานะครับอันนี้ผมก็จะดึงเสาอากาศที่สุดก่อนเลยนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้ผมก็จะเปิดสวิตช์นะครับผมทดสอบอันแรกก็คือเป็น FM ก่อนเลยนะครับทดสอบ FM ก่อนเปิดสวิตช์เลยนะครับ
หมวกสวยๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมวันนี้มากลางรายการ เพื่อจะให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังเนี่ยได้ร่วมสนุกกับเราด้วยนะฮะเป็นของมอบให้1รางวัลนะครับ
มาคอมเมนต์ ค่ะก็เป็นการที่จะ หยุดรถ ทางม้าลายแฮชแท็กความดีที่คุณทำได้ในฐานะทั้งผู้ใช้รถแล้วก็ผู้ที่เดินเท้าบนท้องถนนเนี่ยในการที่จะระมัดระวังความปลอดภัยตรง
หลังคาตอนนั้นน่ะทำไมนั่งโอนเข้าบัญชีก็ได้อาจารย์
หลังคาเป็นไงหลังคามันเกิดพายุผมรู้
ใกล้ที่ทำงานของ เธอไม่รัก
ไม่ เรา
ฟังได้เข้าใจไปพร้อมกันด้วยว่าคณะอุตสาหกรรมอาหารของสจลเนี่ยเราเรียน
ผ่านไปไม่เกิน 2-3 วันครับกลับมาใส่ใหม่ อันนี้18ได้ข่าวว่าตอนนี้ จุดนี้บริเวณนี้นะครับมีทั้งรถชนรถ
ทางฝั่งดาราชายนะ
ว่าไงวันพอจะ
พี่หนูจากสุพรรณบุรีฮะเรดิโอวัน
ขอบพระคุณมาก
จากสุพรรณบุรีนะ
ครับ
การธุรกิจต่อไปนี่
ดูพอผ่านพ้นมาจะค่อยๆเคลื่อนตัวได้ดีขึ้น
สุดท้ายก็ไปกูโบทุกคนแหละ
กลายเป็นเซลล์เพี้ยนที่เรียกว่าเซลล์ยักษ์
หรือผู้มีพระคุณกับเราเนี่ยเป็นสิ่งที่
119,000 กว่ารายนะเกือบ 120,000 แล้ว
106 วันศุกร์สุดท้ายของเมษาศุกร์สิ้นเดือน 29 เมษายน 2565 ยินดีกับทุกคนที่เงินเดือนค่ะ
ดูแลพ่อแม่
ช่วงหัวค่ำที่
ครับ อันนี้ก็คือเป็นระบบ FM นะครับ ทีนี้มาดูระบบ AM กันบ้างนะครับ ผมก็เลือก selector ไปที่ AM นะครับ
สุดท้ายแต่นะเวลามาคูหาต้องสแกนอุณหภูมิก่อนปรากฏถ้าเกิดสแกนอุณหภูมิ
เมื่อถึงวันนั้นเนี่ยอุทธรณ์ฎีกาไม่มีผลแล้วครับ
นี่ได้ยินมาว่าคุณพ่อเป็นหมอดินอา
คือดาบหน้ากากคือโล่ Ready to go
ติเทียโร วัฒนสงคราม บางลำพู
นสุขเสนอไปยังกกต.ซึ่งก็คาดว่า
คือเนื้อพญาราชสีห์ มันจะอร่อยแค่ไหน
ดีเลยนะคะสายสุดท้ายเกือบไม่ทัน
ค่ะ
ถ้าขอเพลงก็ได้นะ
นะ ก็เลยคุยกันค่อนข้างรู้เรื่องหมดคุยกัน
เจริญพรได้โยมนะ อยากได้ อีกสัก
ครับ อันนี้ก็คือระบบ AM นะครับ คราวนี้ก็มาดูทดสอบอีก band หนึ่งซึ่งเป็น band อีก band ที่เหลือนะครับ ก็คือเป็น WAR หรือ PSB นะครับ วิทยุสื่อสารนะครับ
จะเตรียมตัวไปโรงพยาบาลครับไปหาหมอไปฟอกเลือดครับ ขอเที่ยวอยู่ก่อนเด้อแล้วก็ ขึ้นมาควบความถี่เป็นที่ช่วงครับขึ้นความถี่เป็นที่ช่วงแต่ตอนนี้ขอไปแต่งตัวก่อนครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับเชิญครับตามสะดวกครับพี่ภารกิจและรุ่นสุขภาพแข็งแรง เดินทางถึงที่หมายด้วยความปลอดภัยทั้งไปและกลับครับ Echo 20 Golf Whiskey Echo Echo 29 Uniform Victor Hotel ครับผม standby ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับคุณนวล อย่าเจ็บอย่าจน standby ครับ standby 73ครับ
ไม่ทราบว่ามาจาก
สังเกตและอำนวยความสะดวกการจราจร ว20
บ้านเขาได้น้อยหนึ่งแค่ได้แค่ได้ มันตกเยอะอยู่แต่ว่ามันตกไม่นานปานไหนเนาะ
เช่นเดียวกันครับมีแต่ลมกับฟ้านะครับฟ้าครึมๆไม่เป็นไรมันเดี๋ยวเปรี้ยงเดี๋ยวเปรี้ยงรีบออกจากบ้าน ไปปิดสถานีลิงก์แล้วครับ ยังการจะถามว่าไปไหน บอก ไปดูหมาว่ามันอยู่ยังไงแต่ที่ไหนได้เราก็ไปปิดลิงก์แล้วครับไปถอดสายถอดอะไรออกนะครับ เรียบอกว่าอย่าออกไป
ความ104เคสเดียวกัน104ยืนยันเป็นกระบะจักรยานยนต์หญิงหนึ่งรายว10ที่เกิดเหตุเปลี่ยน
กู้ชีพ120ว
สำนักที่104ว4สนับสนุนที่หมายบนมเขาออกเบี่ยงกาญจนา อิสระ72
ครับท่านผู้ชมครับก็ได้รับฟังไปแล้วนะครับก็ทั้ง3แบรนด์เลยนะครับรับฟังได้ยอดเยี่ยมมากนะครับ โซนี่รุ่นนี้เท่าที่ผมประสบมานี่ก็คือเป็น รุ่นที่รับที่ดีที่สุดเลยนะครับตัวนี้นะครับเล็กกระทัดรัดนะครับ ตัวนี้ผมก็นานๆผมจะได้มานะครับตัวนี้ ก็ว่าจะเก็บไว้สักตัวหนึ่งนะครับก็มีคนขอซื้อไปทุกครั้งนะครับ เพราะว่าทุกตัวมันใช้งานได้สมบูรณ์นะครับ ตัวนี้ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่นานหรือเปล่านะครับตัวนี้ สำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็มารีวิวให้ดูกันแค่นี้นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ